พี่ฉอดสายทิพย์ออกมาตอบแล้วนะคะ ว่าคว้านางเอกสาวแต้วณฐพรกับแมทภีรนีย์ร่วมงานในโปรเจกต์ละคร เจ้าสาวในสายลมจริงหรือไม่หลังจากที่โซเชียลลือสนั่นนะคะ ซึ่งพี่ฉอดสายทิพย์ตอบว่าเรื่องโปรเจกต์ละครเจ้าสาวในสายลมเดี๋ยวอีกแป๊บนึงคงเปิดตัวทำงานกันตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเอง ส่วนจะเป็นนางเอกเบอร์ใหญ่ตามที่มีข่าวมาออกมาว่าเป็นแต้วกับแม็กหรือเปล่า อันนี้บอกว่าจริงๆอยากทำงานกับน้องสองคนมาก แต่ยืนยันว่าไม่ใช่นะคะ เป็นแค่ข่าวลือเฉยๆ อย่างที่รู้กันว่าเป็นเรื่องของสัญญาช่องค่ายเราคงจะสามารถทำได้เฉพาะกับนักแสดงอิสระ หรือว่าถ้าไปทำงานกับช่องไหน ก็จะได้นักแสดงของช่องนั้นมาร่วมงานด้วย พี่ฉอดสายทิพย์ยังบอกอีกว่า ไม่ตกใจกับข่าวเพราะว่าชินแล้วค่ายเรามีข่าวแบบนี้เรื่อยๆจนชิน แต่ถามว่าตอบได้ไหม ตอบได้ว่าไม่ใช่สองคนที่ลือกันแน่ๆ จากข่าวที่แว่ออกมาบอกว่าเป็นกรีนอัษฎาพรใช่ไหม ซึ่งพี่ฉอดก็บอกว่าไว้รอเปิดกล้องก่อนนะ เดี๋ยวช่องเขาจะว่าเอาว่าเราพูดก่อน ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าวันเปิดกล้องจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่นะคะ กับสองนางเอกที่จะได้ร่วมงานกับพี่ฉอดเขาในละครเรื่องเจ้าสาวในสายลมนะคะ